เราก็มีมิตรแท้ที่ส่งมิตรภาพ มาให้ แล้วเราก็เริ่มต้นกันกับ มาสด้า มาตั้งแต่วันที่เรายังขาดหลักประกันของความแน่นอนในชีวิตจะว่าสวัสดิ์แคทจะเติบโตอย่างไร และก็ด้วยการสนับสนุนหลักด้วยกำลังใจจากพี่น้องประชาชนจากแฟนคลับ แล้วก็ทีมงานในการบริหารสวัสดิ์แคทปีนี้เป็นปีที่ห้านะครับที่ทาง มาสด้า จะสนับสนุนต่อไปอีกสามปีนะครับพัฒนาวงการกีฬาฟุตบอลของชาติให้ประสบความสำเร็จต่อไปขอขอบคุณนะครับแฟนคลับชาวโคราชทุกท่านที่ได้ให้การสนับสนุนทีมสวัสดิ์แคทด้วยดีนะครับ
ตอนนี้พร้อมนะครับที่จะเข้าสู่การลงนามบันทึกประวัติศาสตร์หน้าสำคัญอีกครั้งนะครับร่วมสปิริตเดียวกันสู่ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ไปด้วยกันถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านร่วมกันแสดงพลังสปิริตนะครับนับถอยหลังพร้อมกันครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเรียนเชิญครับทั้งสองท่านเซ็นเลยครับ
เรามันเลือดนักสู้ เราลูกหลานแม่ยา บ้านเกิดอยู่ราชสีมา